สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์นะ ที่ <laughs> ดูแล้วปวดตับมากนะ แต่ผมก็ยังต้องดูครับ เพราะว่ามันมีความน่าดึงดูดของมันนะ มีทั้งฉาก 18 บวก มีทั้งความรักที่ค่อนข้างจะแบบเมากาวทั้งเรื่องนะครับสำหรับซีรีส์แนววัยรุ่นนะ ของ USA นะครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตมากนะ เรื่อง Euphoria ครับผม คือจีนของมันเนี่ยครับ มันน่าจะเป็นแนวแบบว่าดราม่า นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของแบบความรักในวัยเรียนอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งตอนที่เปิดดูแค่เปิดมาตอนแรกเนี่ย เรื่องราวก็น่าสนใจแล้วครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่านางเอกคือน้องเซนดายาเนี่ย ที่ในเรื่องรับบทเป็นรูนะครับ ผมจะเรียกออกเสียงว่ารูแล้วกันนะมันออกเสียงยากมาก คือรูเนี่ยเขาก็เป็นแบบ วัยรุ่น high school ครับม.ปลายทั่วไป แต่ว่านางเนี่ย เป็น addict ครับ คือนางเสพติดยาเสพติดนะ แล้วเคย OD ไปรอบนึง OD ก็แปลว่า overdose นะครับ คือเหมือนเสพยาเกินขนาดเข้าโรงพยาบาลไปเกือบตายนะ หลังจากนั้นนางก็ออกมาแล้วก็มาใช้ชีวิตต่อนะครับ เป็นแบบวัยรุ่นที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย แล้วมันก็ตามสไตล์ high school ซีรีส์ของอเมริกานะครับ ก็จะมีตัวละครที่แบบเป็นนักอเมริกันฟุตบอลกัปตัน หล่อๆล่ำๆนะ แต่ก็จะมีปมอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมีสาวหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ที่สวยๆ เลิศๆนะครับ แล้วก็จะมีตัว loser ตัวอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างนะครับ ก็ค่อนข้างจะเข้าสูตรนะ แต่เรื่องนี้จะเน้นหนักไปที่เรื่องของความหลากหลายด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวของจะเรียกว่านางเอกไหม <laughs> คือตัวของจูวอนนะครับ ซึ่งชื่อน้องจูเนี่ยเขารับบทโดยคุณฮันเตอร์เชฟเฟอร์นะครับ ซึ่งเขาเป็น LGBT นะครับ คือแปลว่าเขาเป็นผู้หญิงข้ามเพศ นะ แต่แบบนางแบบน่ารักมาก แล้วก็หุ่นดี นะครับ คือดูโครงหน้าดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นผู้หญิงข้ามเพศ แล้วก็เสียงคือแบบแบ๊วๆใสๆนะครับ คือดูแล้วคือดูเพราะนางอ่ะ ดูเรื่องเนี้ยดูเพราะนางแล้วจริงๆ แต่มันก็จะมีเบื้องหลังความลับที่ปวดตับนะครับ คืออันเนี้ยแค่พูดถึงแค่ซีซั่น1นะ คือตอนนี้มันมีทั้งหมด2ซีซั่นนะครับ แล้ว2ซีซั่นก็ยังไม่ได้จบบริบูรณ์ด้วยนะ มันก็จะมีต่อเรื่อยๆนะครับ เรื่องราวมันก็จะค่อยๆจะ ไปอีกขั้นเรื่อยๆนะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ได้รางวัลเอมมี่ด้วยนะครับ ตัวละครที่น่าสนใจเนี่ย นอกจากตัวของ รูแล้วก็จูเนี่ยครับ ก็จะมีไอตัว ผมเรียกว่าผมเรียกฉายามแล้วกันนะ ไอเนทอ่ะ มันก็แบบไอกัปตันทีมฟุตบอลนะครับ แมดดี้ก็เป็นตัวของไอหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์นะครับ แล้วก็จะมีคนที่แซ่บที่สุดในเรื่องนะครับ ก็คือแคสซี่ฮาวเวิร์ดนะครับ แคสซี่คือรับบทโดยคุณซิดนีย์สวินนี่ ถ้าเกิดคุณไป search รูปคุณจะเห็นว่าโอ้ นี่คือเป็นโบนัสของเรื่องนี้เลย หลายๆคนก็ดูเพราะว่าดูเพราะแคสซี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครผู้หญิงตัวนี้ก็คือเป็นแคทนะครับ แคทเฮอร์นันเดส คือรับบทโดยคุณบาร์บี้นะครับเฟเรราซึ่งก็จะเป็นแบบสาวที่ plus size หน่อยๆนะ สาวที่แบบอวบๆหน่อยๆ ซึ่ง ในเรื่องนี้อาจจะเห็นว่านางมีความมั่นใจนะครับพอผู้หญิงเนี่ย ไม่ว่าจะผู้หญิง สวยผู้หญิงอะไรยังไงเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเขามีความมั่นใจนะครับ เขาก็สามารถเอาชนะทุกอย่างอันนี้พูดเหมือนแบบดีใช่ไหมแต่นางใช้ไปในทางที่ผิดนะครับมั่นใจแล้วก็ทำตัวแบบว่า ก็แบบคลั่งรักนะครับคลั่งรักกับหนุ่มๆหนุ่มๆแบบข้างทางเจอข้างทางแบบสบตาให้กันก็ไปคลั่งรักกันแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างจะ เกินเบอร์ไปหน่อยนะคือพูดอธิบายยากมากต้องลองไปดูเองนะครับเรื่องนี้เนี่ย มัน นอกจากตัวละครที่น่าสนใจนะครับการแสดงของทุกคนก็แสดงมาได้ดีนะแล้วมันดำเนินเนื้อเรื่องแบบฉับไวครับแบบชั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 บ แบบอันนี้เป็นความลับเหรอแบบอย่าบอกใครนะเรื่องความลับนี้แล้วก็ไม่ถึง1 episode มึงก็ไปบอกความลับแล้วนะครับซึ่งผมชอบเรื่องแบบนี้ผมเกลียดไอ้พวกที่แบบว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นความลับนะห้ามบอกใครนะแล้วก็ ค้างไปอย่างเงี้ยเป็นทั้งซีซั่นนะครับจนเราลืมไปแล้วอะว่าอ๋อมันจะเล่นปมนี้ด้วยหรือบางทีก็มันรำคาญว่าทำไมไม่พูดสักทีวะทำไมไม่เคลียร์กันให้ได้เนี่ยแต่เรื่องนี้ก็เหมือนกับค่อนข้างจะเร็วนะครับแล้วก็ เรื่องของ ตัวของ Special Effect เรื่องของฉากความสวยงาม Transition ต่างๆแบบเล่นมุมกล้องเงี้ยสวยมากครับแสงสีเสียงนะฉากที่ บรรเลงเพลงไปด้วยนะครับคือพอมันโยงมาเรื่องของภาพก็ต้องโยงมาที่เรื่องของเสียงต่อเพราะว่าเสียงเพลงประกอบเนี่ยหลายๆเพลงก็มาจาก Labyrinth นะครับซึ่งดีมากนะครับมันเข้ากับ Mood and Tone ของเรื่องนี้มันแบบมันมีความเป็น เด็ก High School อเมริกันแบบนี้เลยแล้วภาพก็จะสีหม่นๆไปในทางนี้นะครับ คือเหมือนเราดูงานศิลปะดูซีรีส์เรื่องนี้เหมือนเสพงานศิลปะไปด้วยนะครับแล้วก็ <laughs> เหมือนดูหนังโป๊ไป <laughs> คือช่วงแรกๆแหละช่วง EP แรกๆนะครับแล้วก็จะที่บอกหนังโป๊นี่คือไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะผู้ชายด้วยนะแม่งเดินกันแบบแกว่งกันตรงเตงตรงเตงนะครับไม่มีเซ็นเซอร์ไม่มีอะไรเลยคือผมแบบเฮ้ย มึงสงสารคนดูผู้ชายบ้างสิวะ <laughs> ที่แบบว่าต้องมาดูฉากแบบนี้นะครับผมก็แบบเอามือปิด <laughs> คือฉากผู้หญิงเรายังพอดูได้ใช่ไหมชอบเลยใช่ไหมแต่พอฉากผู้ชายแบบโอ้โหมันไม่ไหวจริงๆว่ะนะครับแต่หลังๆก็ไม่ค่อยมีแล้วนะมันจะมีแค่ช่วงแรกๆถึงกลางๆนะครับก็หลังจากนั้นก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ใครที่เป็นแฟนของน้องเซนดายาก็ห้ามพลาดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เขาก็แสดงดีจริงๆนะแล้ว ไม่มีละบท MJ ใสๆเหมือนตอนเราดูไอ้ Spider-Man นะครับ นี่ก็ค่อนข้างแบบเข้ามา ในมุม dark นะครับ แต่นางก็ยังมีความเป็นเด็กแหละนะส่วนตัวของจูเนี่ย ทั้งๆที่อายุน้อยแต่มันโตกว่าวัยอ่ะแต่มันการกระทำอะไรบางอย่างในเรื่องนี้มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลซึ่ง เขาก็คงมันเขียนมาแบบนี้แหละนะเอาจริงๆคือตัวละครจริงๆมันคงไม่ทำไปขนาดนั้นหรอก เด็กมันจะ เขาเรียกว่าไงความยั้งคิดยั้งทำมันจะไม่มีขนาดนี้หรอวะนะครับ เรื่องนี้ไปหาดูกันได้นะมันอยู่ใน HBO นะครับส่วนผมเนี่ย อยู่ต่างประเทศนะครับ ประเทศที่ผมอยู่มันไม่มี HBO ผมต้องดูอีกแอปหนึ่งที่เรียกว่า Binge นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็สามารถ กดติดตามนะครับช่องของเรานะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ Comment เข้ามาคุยกันหน่อยนะ คุณเคยดูเรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้าคุณเคยดูแล้วคุณชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดนะครับ ลอง Comment มาบอกกันหน่อย ผมบอกไปแล้วว่าผมชอบรูใช่ไหมแต่ตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือตัวละครของจูนะครับ เพราะว่าผมชอบ Hunter นะครับเชฟเฟอร์คือนางสวยนางมั่นมากนะครับ ชอบตัวละครตัวนี้มากนะ เดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังหรือซีรีส์นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนดู ไอ้คลิปนี้เยอะนะครับ หรือว่า Comment คุยกันมาเยอะเนี่ย เดี๋ยวจะอาจจะทำรีวิวแบบเจาะลึกลงไปในซีซั่น2นะ เอาแบบว่าความรู้สึกคุยกันหลังดูจบนะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ